Facebook ของกรุงไทยแคร์ได้เปิดเผยถึงการลงทะเบียนวันแรกตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้านะคะ บอกว่า สามสิบ นาทีแรกผู้สนใจเข้ามาลงทะเบียนสำเร็จไปถึง ห้า ล้านคนค่ะ จากนั้นก็มีคำชี้แจงเพิ่มเติม คือถ้าใครเจอข้อความแบบนี้นะคะ ที่บอกว่ากำลังรอผลการลงทะเบียน ระบบจะแจ้งผลผ่านการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วันแบบนี้ ไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำ เพราะถือว่าคุณได้กดจองสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปอยู่ในจำนวนของผู้ที่จองสิทธิ์ไปแล้วนะคะ คือคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าแล้วทำไมล่ะทำในเมื่อเราใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางนี้ก็บ่อย หรือใช้งานฟังก์ชันอื่นๆก็บ่อย หรือแม้แต่บางคนก็เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างสี่บ้างมาแล้ว แต่บังเอิญว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในคนละครึ่งเฟสห้าปรากฏว่าข้อมูลมันจะไม่ถูกอัปเดตค่ะ แล้วคิดถึงว่าวันนี้ตอนเช้าพอไปคลิกยืนยันสิทธิ์มันจะทำได้เลยแต่ระบบกลับขอเวลาไปเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง คืออย่างที่มีคำชี้แจงจากภาครัฐนะคะ ถือว่าคุณผู้ชมได้ทำการจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ต้องมารอการตรวจสอบข้อมูลที่จะมีการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูยอดลงทะเบียนกันต่อ ธนาคารกรุงไทยรายงานอีกครั้งหนึ่งเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที คนลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จ สิบสองล้านห้าแสนสิทธิ์ ตอนนั้นเหลืออยู่แค่ เจ็ดล้านกว่าสิทธิ์เชื่อว่าใครเห็นข่าวนี้ก็คงจะเริ่มร้อนรนนะคะ ทีนี้ดูตัวเลขกันล่าสุดณเวลานี้เลยนะคะ ประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีจาก ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นับถอยหลังมาตอนนี้เหลือเปิดจองลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส เพียง สองล้านแปดแสนกว่าสิทธิ์เท่านั้นนะคะ และสำหรับเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีการเปิดเผยจากทางปลัดกระทรวงการคลังนายลวรณแสงสนิทนะคะบอกว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ยพอมันได้รับความสนใจมากๆแบบนี้ เรียกว่าความสนใจเกินคาด ยอดลงทะเบียนมีโอกาสจะเต็ม ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ได้ภายในวันเดียวเท่านั้น ก็นับว่าเป็นการที่ ทำได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่า จากที่เคยคาดการเอาไว้นะคะว่าน่าจะเต็มภายใน สาม วันนะคะ แล้วในช่วงที่เป็นช่วงต้นของการลงทะเบียนนะคะ ยอดการเข้าไปใช้งานสูงสุดถึง สามแสน รายการต่อวินาที ตรงนั้นคือสถิติสูงสุดของแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะคะ ที่มีคนแย่งเข้าไปทำรายการในเวลานั้นนะคะ ทีนี้ถ้าการลงทะเบียนไปครบ ยี่สิบ ล้านคน ระบบจะทำยังไง ระบบจะปิดทันทีแล้วเมื่อถึงวันเริ่มต้นโครงการ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็จะกำหนดเวลาให้ใช้งานครั้งแรก ต้องใช้งานครั้งแรกภายใน สอง สัปดาห์ หรือว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายน ต้องไม่ลืมนะคะ ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ แล้วสิทธิ์ที่ถูกตัดทีนี้จะถูกเอามาลงทะเบียนกันใหม่นะคะ แต่คำถามสำคัญในเวลานี้ค่ะคุณผู้ชม คนเรียกร้องที่จะลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก นายกอนุทินจะว่ายังไง เมื่อเช้านี้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อสักครู่แบบนี้ค่ะ
เอาให้ ไอ้เฟสแรกนี่มันเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการตอบรับดีน่าจะตอบรับดีนะนะเพราะว่า เอ่อมันเป็นช่วงเทศกาลด้วยนะครับสิ้นปีนะครับ แล้วก็เห็นทางท่านรอง นายกแล้วก็รัฐมนตรีคลังท่านเอกนิติท่านก็ได้ เอ่อ เตรียมในเรื่องของ เฟสสองอะไรไปเดี๋ยวก็ว่ากันตรงนั้นอะไรอะไรที่เป็นประโยชน์เรายอมอยู่เราเราทำให้หมด